ที่วัดตะพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พบพระประหลัดจักกฤษ ขันติโก เจ้าอาวาสวัดตะพัง ท่านกำลังดูแลความเรียบร้อยภายในวัด ต่อมาผู้สื่อข่าวสอบถามพระประหลัดจักกฤษ เจ้าอาวาสวัดตะพัง ท่านกล่าวว่าวันนี้จะมีศิลปินนักร้องชื่อดัง คุณเสกสรรสุขพิมาย หรือเสกโลโซ และคุณวิภากรสุขพิมาย หรือการวิภากร จะมากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณโณ แห่งวัดตะพัง รุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์เพื่อเป็นสิริมงคล
ธูปเสี่ยงทายเอ
ส่วนบรรยากาศภายในบริเวณวัดตะพังได้มีศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชนทั้งใกล้และไกล ต่างทยอยเข้ามากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโณกันอย่างมากมาย เนื่องจากในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งสิงหาคม ซึ่งเป็นวันหวยออกจึงมีชาวบ้านมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณ
มากราบท้าวเวสสุวรรณโณเนี่ย รู้ข่าวจากไหนยังไงครับ
หวังถูกรางวัลจากงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
อ่าวันนี้ไม่ได้รู้ข่าวจากไหนค่ะพอดี
ได้มีศิษยานุศิษย์มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ถูกหวยจากการล้วงไข่ในตุ่มเงินตุ่มทอง
ออกมาทานข้าวนะคะแล้วก็ แวะ คือเห็นข้างทางค่ะติดป้ายว่า ท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้
ที่อยู่ด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณโณ
ก็เลยแวะเข้ามาเพื่อจะมาทำบุญนะคะ
พร้อมเลขธูปได้ทั้งสามตัวตรง
อ๋อจะมาทำบุญ
มาทานข้าว
วันนี้
ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่
ศิษยานุศิษย์ได้เข้ามากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
นี่นี่ขออนุญาตครับเดินทางมาจากไหนนะครับ
อ่าบ้านอยู่ปทุมอยู่แล้วค่ะ
โณ นอกจากนี้ยังมีศิลปิน
อ๋ออยู่ปทุมนะ
อยู่ลาดหลุมแก้ว
นักร้องเสกโลโซ
อยู่ลาดหลุมแก้วอ๋อ
ใช่ค่ะ
ได้เข้ามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณเช่นกัน
วัน วันนี้ก็เลยมาทานข้าว ช่วงจังหวะเห็นป้ายพอดี
ทำให้บรรยากาศในวันนี้เป็นไปด้วยความ
ใช่
ที่อยู่หน้าวัดนะฮะแล้วก็
คึกคัก พระประหลัดจักกิจเจ้าอาวาสวัดตะพังได้กล่าวต่อว่าวันนี้ได้มีศิษยานุศิษย์ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณกันอย่างมากมาย
คือใจคิดว่าแบบกลับมาแล้วจะเจอวัดไหนวัดแรกก็จะแวะ
และยังมีศิลปินนักร้องชื่อดังคุณเสกโลโซ และภรรยาได้เข้ามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณของวัดตะพังเพื่อความเป็นสิริมงคล